โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม pokemon tcg Pocket กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็จะมาแนะนำ deck ที่ใช้การ์ด promo นะครับ ที่กำลังแจกจากกิจกรรมในตอนนี้อยู่นะครับ โดยการ์ดที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือการ์ด butterfree ครับสำหรับความสามารถของการ์ด butterfree นะครับ butterfree จะเป็นการ์ด Evo ขั้นสามนะครับ จากทรานเซลที่พัฒนามาจากเคตาปี้อีกหนึ่งทีนะครับ จะมีค่าพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุพืช จุดเด่นที่สุดก็คือโปเกมอนตัวนี้จะมี passive หรือว่า ability powder heal อยู่ครับ ความสามารถของมันก็คือเราจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของโปเกมอนนะครับ ทุกตัวได้ตัวละ ยี่สิบ หน่วยเมื่ออยู่ใน turn เรานะครับ โดยความสามารถนี้เราจะต้องกดใช้เองนะครับ ถ้าไม่กดก็จะไม่ heal นะ แต่ว่าถ้ากดปุ๊บ ทุกตัวฝ่ายเราเนี่ยก็คือได้ heal หมด ยี่สิบ หน่วยนะครับ ส่วน skill โจมตีจะมีอยู่ท่าเดียวครับ จะเป็นท่า Gust นะครับ จะใช้จี้พืช หนึ่ง เม็ดแล้วก็จี้อะไรก็ได้อีก สอง เม็ดนะครับ จะมีความแรงอยู่ที่ หกสิบ damage ครับ ซึ่ง skill โจมตี Gust เนี่ยบอกตรงๆว่าโอกาสใช้งานเนี่ยไม่สูงเพื่อนๆ เพราะ butterfree นะครับ หน้าที่หลักของเขาจะเป็นโปเกมอน support นะครับ ไม่ใช่โปเกมอนที่จะเป็น damage หลักนะ บอกเลยว่าการน้องนี่น่ารักมากนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองมาดูเอ่อ flare ได้นะครับ flare ของ butterfree เนี่ยผมว่าก็สวยนะ อันนี้ flare ชิงชิงนะครับ มันจะเป็นเหมือน flare มาตรฐานใช่ป่ะ แต่ว่ามันมีอันนี้อยู่เพื่อนๆ อันเนี้ยผมเพิ่งเคยเห็นนะ ไม่รู้ว่าการอื่นมีหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบออร่าเขียวๆนะ เออสวยดีนะครับ ก็ใครที่เปิดซ้ำได้เยอะ แล้วชอบน้อง butterfree ก็สามารถมาตกแต่งได้นะครับ การใบดีนะ ส่วน flare battle นะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนออร่าเขียวนะครับ ฟุ้งฟิงกับเหมือนซากุระนะครับ ประมาณนี้นะ อ๋อใช่แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีนะครับของการ์ด promo เนี่ยเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเปิดโอกาสให้คนไม่มีการ์ดเนี่ยสามารถเอาการ์ดมาเล่นได้นะครับ พอวิธีได้รับการ์ด promo มันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะ ขอเพียงแค่เพื่อนๆร่วมกิจกรรมเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะ คือผมเนี่ยเพื่อนๆ จะบอกว่าผมยังไม่เคยเปิดออก butterfree หรือว่า เนี่ยถ้าลองมาดูนะครับ ผมเปิดการ์ดไปโคตรเยอะ แต่ butterfree เนี่ยไม่เคยได้เพื่อนๆ เคตาปี้เนี่ยได้มาห้าใบนะครับทันเซลก็มีห้าใบใช่ป่ะ แต่ butterfree เนี่ยคือศูนย์นะ ซึ่งวันนี้ก็ได้โอกาสเลยนะครับ เพราะว่าผมได้การ์ด butterfree จากอีเวนต์มาเยอะนะ เลยจะมาแนะนำ deck ที่ใช้ butterfree ให้กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งผมลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้าง work นะ ก็เดี๋ยวเรามาดู deck ที่เราจะใช้วันนี้กันเลยดีกว่า ว่า deck เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับ deck ที่เราจะเล่นกันในวันนี้ครับ จะเป็น deck นี้เลย ก็จะเป็น deck butterfree กับบานะนะครับสำหรับวิธีการจัด deck ของผมนะ ส่วนมากเวลาที่ผมจัด deck เนี่ย ผมจะเน้นโปเกมอนหลักๆเพียงแค่ สอง ตัวครับ หรือถ้าอยากใส่จริงๆ จะพยายามใส่ไม่เกิน สาม นะ เพราะว่า การที่เรายิ่งใส่โปเกมอนเยอะเนี่ยมันจะยิ่งทำให้โอกาสจะจั่วได้โปเกมอนที่สำคัญหรือโปเกมอน key ของเราเนี่ยมันลดลงไปด้วยนะครับอย่างเช่น deck นี้ผมก็เลยเลือกมาแค่สองตัวนะครับก็จะมีเป็น butterfree กับฟูชิกิบานะนะสำหรับ deck นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่สุดทางของบานะเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่ามันจะเป็น deck full heal นะครับเพราะความสามารถหลักของ deck นี้ก็คือการ์ดทุกอย่างเนี่ยมันจะเน้น support ทางด้าน heal หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นความสามารถ ability ของ butterfree นะครับที่สามารถ heal ฝ่ายเราได้ทุก turn turn ละยี่สิบหน่วยนะครับรวมไปถึงความสามารถของบานะนะครับที่จะใช้จี้พืชสองกับจี้อะไรก็ได้อีกสองนะครับโจมตีหนึ่งร้อยหน่วยแล้วก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตของตนเองได้ถึงสามสิบหน่วยนะครับเพียงแค่สองตัวนี้นะครับเท่ากับว่าบานะเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ turn ละห้าสิบหน่วยนะเพื่อนๆซึ่งผมบอกเลยว่าห้าสิบหน่วยเนี่ยเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับการ support ของเราที่เน้นในคลิปนี้นะครับเราก็จะเน้นการ heal ด้วยครับก็สำหรับการ์ดที่ผมใส่มานะผมก็จะใช้เป็นการ heal potion หนึ่งใบนะครับแล้วก็จะมีโป๊กบอลสองด็อกเตอร์โอคิดสองนะครับซาบีน่าหนึ่งกับเอลิกะนะครับอีกสองนะก็สำหรับในส่วน deck ตรงนี้เนี่ยจริงๆเพื่อนๆอาจจะลองปรับเปลี่ยนได้นะครับเพราะบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะแบบเน้น potion สองเลยแล้วก็เอลิกะสองนะแต่ผมรู้สึกว่าผมคิดว่า potion หนึ่งเนี่ยก็เพียงพอแล้วเพื่อนๆเรื่องหลักเลยเนี่ยก็คือเอลิกะสองนะครับเพราะว่ามันสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เยอะกว่านะและผมก็เน้นการ support อื่นนะครับพวกรีดการ์ดออกจากกองเพราะผมต้องการรีบเก็บตัวร่างพัฒนาเนี่ยมันให้ครบนะครับเพื่อกันมือบอดนะครับก็สำหรับ deck list ในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดู gameplay กันเลยดีกว่าว่า deck นี้เนี่ยมันเล่นยังไงนะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Random Match นะครับโหมดเอ่อ Trading Card Player นะครับ ไม่ใช่โหมด Beginner เหมือนเดิมนะ อ่ะก็มาครับเจอแล้วนะครับคนแรกนะครับคุณโคบิลเดอร์นะ เดี๋ยวมาลองดูครับ ว่าจะเป็นยังไง deck super heal โคตร heal ของเรา โอเคผมได้เริ่มก่อนนะครับสวยเลยมา ก็สำหรับ deck เรานะครับบิวเนี่ยไม่ยากเพื่อนๆเราเนี่ยต้องพยายามยื้อนะครับบิวบานะให้ออกมาให้ได้ครับหลักๆเลยนะบานะ อี เอ็กซ์ นะครับเพราะอย่างที่บอกไป deck เราเนี่ย butterfree จะเป็นการ support นะครับไม่ใช่การหลักนะผมก็เลยเลือกเอาแคตปี้เนี่ยมายืนแทงข้างหน้าเลยนะครับ พอแคตปี้ผมยังไงก็มีสองใบอยู่แล้วเออ รวมเสร็จไม่เสร็จยังไงเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเอาให้บานะเนี่ยมัน อีโวครบพอเพื่อนๆแล้วก็แปะจี้ให้ครบสี่ใบนะครับจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเล่นหลักของ deck นี้นะ โอเคจั่วมาสองใบนะครับสวยเลยตอนนี้ร่างพัฒนาของแคตปี้ผมครบแล้วนะ แล้วก็มีร่างสองของดาเนะมาด้วย โอ้โหเดี๋ยวนะนี่เขาเล่น deck ไอ้ mankey นี่ว่า จะบอกว่า deck mankey ตอนเนี้ยฮิตมากเพื่อนๆ คือมันเป็น deck ที่โคตรไวนะครับแล้วมันแบบตบหนักอ่ะเออถ้ามือขึ้นนี่บอกเลยอีกฝ่ายเนี่ยปวดหัวนะ โอ้โหแบบนี้สวยเลยครับ คือผมอยากเก็บแคตปี้ไว้อยู่แล้วนะ อันนี้สวยเลยผมเอาดาเนะแทงได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าดาเนะเนี่ยจริงๆผมใช้แค่ตัวเดียวนะครับ อ้าววาวนะมาแล้วด้วยครบแล้วนะครับสามร่างของทั้งสองตัวก็แปะจี้ที่ดาเนะไว้เลยครับแล้วก็โว ทิ้งไว้เลย โวทิ้งไว้เลยนะครับที่ต้องโวทิ้งไว้เนี่ยเพราะว่าเผื่อศัตรูเขาแบบใช้ rest card นะแล้ว เอาการ์ดเรากลับเข้ากองเนี่ยเดี๋ยวมันจะโวไม่ได้นะครับโอ้โหเดี๋ยวร่างสองขึ้นมือมือแรกเลยนะเนี่ย อันนี้หนักแล้วครับหนักแล้ว ดูครับหวดทีละหนึ่งร้อยนะแล้วโปเกมอนผมเลื่อนไปถึงเลื่อนไปถึงร้อยสักตัว my god ต้องเอาทันเซลขึ้นไปครับ พอ deck เราเนี่ยอย่างที่บอกนะต้องเลี้ยงดาเน่ครับคอเราก็คือบานานะ deck นี้ แล้วก็โวไปเลยครับเดี๋ยวผมโวสองตัวเลยนะเพราะว่า butterfree เนี่ยเลื่อนมันหนึ่งร้อยยี่สิบครับลิงเขาต้องตบสองทีนะถึงจะฆ่าเราได้ โอเคมา ในมือเรามีซาบีน่าอยู่นะครับถ้าเกิดเขามีลงโปเกมอนอีกหนึ่งตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้สลับ ต้องลองดู เขาจะลงอะไรเพิ่มไหมจะใช้ตัวเดียวจริงๆเหรอ หรือเขาไม่มีโปเกมอนอื่นในมือเลย แต่ว่าตอนนี้ butterfree เราก็พร้อม heal แล้วด้วยนะครับ อ้าวเดี๋ยว เขาอยากหวดบานาผมเลยว่ะ ได้เลยแบบนี้จัดให้ครับมา ถือว่าดีนะเพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสลับเองนะครับ เราต้องคิดบวกเข้าไว้ ศัตรูเขาน่าจะไม่มีการ์ดโปเกมอนตัวอื่นนะถ้าผมเก็บตัวนี้ได้ก็คือจบเลยเนี่ย โอเคบานามาอีกใบนะครับ ก็เดี๋ยวผมฮิวครับแล้วก็แปะจี้ไปถ้าเขาไม่มีคาซากิเพิ่ม attack สิบเนี่ยผมก็รอดนะ เดี๋ยวลองดู โอเคตอนนี้หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับหวังว่าเขาจะไม่มีนะถ้ามีเนี่ยหนักเลย สวยครับมา แต่การ์ดเขาเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> แอบเสียวอยู่ โอเคไม่มีนะครับใช้การ์ดฟอสซิลนะ แสดงว่าใช้ deck เอ่อโอโกริซารุกับ คาบูท็อปนะครับ เขาแปะจี้ทิ้งไว้ด้วยหนึ่งใบ โอเคหวดมาแล้วหนึ่งร้อยนะครับ อ่าเอริกาขึ้นมือนะครับสบายเลยแบบนี้ เราก็ใช้ double heal ไปเลยครับ heal ของเอริกาก่อนนะครับห้าสิบหน่วย เพื่อนๆดูความโกงในการ heal นะ แล้วก็ heal butterfree ครับยี่สิบหน่วย แล้วก็โจมตีกิกาบูม เอ้ย Giant Boom นี่หว่า อีก สามสิบหน่วยครับโอ้โหดูตาเดียวกลับมาหนึ่งร้อยหน่วยนะ <laughs> กลับมายืนแบบชิวๆเลยอะ คือถ้าไม่ใช่โปเกมอนแบบ แปะจี้มาครบจริงๆเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหน่วยเนี่ยผมว่าเอาลงยากมากนะ และเขามีแค่ฟอสซิลคาบูท็อปนะครับ ซึ่ง damage เนี่ยไม่พออยู่แล้ว อ่ะเรียบร้อยครับศัตรูยอม จบครับตาแรกก็เดี๋ยวไปดูเกมสองกันต่อเลยครับ ก็มาครับเจอแล้วนะ คุณอะไรเนี่ย High Surprise อะไรเนี่ย <laughs> ชื่ออ่านยากมาก โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่ารอบนี้ผมได้เริ่มหลังนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่นให้ดูสักสามไฟแล้วกัน เพื่อจะได้แบบ เพื่อนๆจะได้เห็นแนวทางเยอะขึ้นด้วยนะ โอเคก็รอบนี้มีแค่แคตาปี้ขึ้นมือนะครับ เฮ้ยเขาใส่ลัคกี้เหรอ deck อะไรวะเนี่ย โอเคคาโมเนงิด้วยนะครับเอาจริงคาโมเนงิเนี่ยเป็นตัวที่หวดแรงมากนะ ผมว่าเขาใส่คาโมเนงิเอามาหวดข้างหน้าโหดกว่านะ มันลุกได้เร็วนะครับคาโมเนงิเนี่ย ไม่เป็นไร การที่เขาใส่อุ้ยเดี๋ยวโดนใบแดง เขาใส่ลัคกี้เนี่ยคือเหมือนมีเวลาให้ผมได้ตั้ง deck เหมือนกันนะเพราะว่าลัคกี้ถ้าจะถอยเนี่ยเพื่อนๆมันต้องใช้ สาม จี ในการถอยนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า <laughs> น่าจะถอยยากมาก มันเป็นข้อเสียนะคือแบบถ้าเราไม่ได้ไม่ได้เล่นทีมแบบลุกเร็วอ่ะ ไอ้พวกโปเกมอนเลือดเยอะแต่ว่าแต้ม retreat เยอะเนี่ย คือมันก็จะให้อีกฝ่ายเนี่ยตั้งตัวได้นะครับ อ่าผมก็ลงดาเนะนะครับแล้วก็จั่วสองใบ โอเค ตอนนี้เราขาดร่างสองนะครับโซแล้วก็ขาด butterfree นะครับ แต่แคตาปี้ได้มาครบแล้วผมก็แปะจี้แคตาปี้หนึ่งนะครับแล้วก็ข้อดีของแคตาปี้เนี่ยคือมันช่วยรีดการ์ดจากกองได้ด้วยเพื่อนๆมันจะเรียกโปเกมอนธาตุพืชจากในกองได้นะครับ แต่โปเกมอนที่เรียกมาเนี่ยมันก็ไม่การันตีเสมอว่าจะเป็นร่างแรกนะมันจะมีโอกาสเรียกร่างสองร่างสามได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาแคตาปี้อยู่หน้าเนี่ยก็ไม่ใช่ข้อเสียนะแต่ถ้าเป็นไปได้มัน คอมโบ combo ในมือเราครบแล้วเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยใช้แคตาปี้นะ ผมจะเอาแคตาปี้ไปยืนชนเฉยๆนะครับแล้วก็จะแปะจี้ให้ได้ดาเนะเลยนะ แต่รอบนี้เนี่ยการ์ดเราไม่ครบไงเออเราก็ต้องแปะแคตาปี้ไปก่อนครับ โอเคเขาแปะให้คาโมนิงินะครับเนี่ยเขาเอาคาโมนิงิไปอยู่ข้างหลังไงแล้วมันหวดไม่ได้ครับ บอกเลยแบบนี้เขาน่าจะพลาดมันแบบให้เวลาเราเซตทีมนะโอเคโซมาแล้วนะครับสวยเลย ก็เดี๋ยวผมเริ่มแปะจี้ดาเนะไว้เลยครับ เดี๋ยวพอแปะจี้ครบ แปลงเป็นบานะเนี่ยผมก็จะเอา ขึ้นหน้าไปหวดเลยนะเพราะว่าแคทปี้เราเนี่ยมีจี้หนึ่งใบอยู่แล้วนะครับสามารถถอดเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนี้เราก็รีดกองไปก่อนเออเขาทำอะไรเราไม่ได้นะ โอเค เขาเล่น deck พลังจิตนะเนี่ย mewtwo เหรออาจจะเป็น deck mewtwo หรือเปล่า ครับเหมือนเขาเริ่มรู้ตัวแล้ว <laughs> ว่าตอนนี้ต้องทำอะไร มาครับ โซสองจี้นะครับ โว butterfree ได้โวบานา อี เอ็กซ์ ได้ โหดูผมฟูเลยคือเขาปล่อยให้เราแบบตั้งได้ง่ายมากอะรอบนี้ อ่ะรีดมา โอเค อ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับ deck นี้นะก็คือไอ้ทรานเซลนะครับแคทปี้ร่างสองเนี่ย เวลาที่เพื่อนๆโวไปอ่ะถ้าจะถอยเนี่ยมันต้องใช้สองจี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเคทปี้กับ butterfree เนี่ยจะใช้จี้เดียวนะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบอยากถอยเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะ ต้องให้อยู่ร่างหนึ่งหรือร่างสามนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจี้มันจะเปลือง นี่ครับผมก็ถอยเลยตอนนี้ผมหวดได้ละ บานะผมพร้อมแล้วแล้วการ heal เราเนี่ยก็ set up แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขาด butterfree อีกตัวผมจะ heal ได้เพิ่ม เป็นตาละสี่สิบฟรีๆนะไม่รวมของดาเนะนะครับ ก็รอบหน้าลัคกี้น่าจะคิดแน่นอน จริงๆรอบนี้เขาตั้งช้ามาก ไม่เป็นไรเพื่อนๆจะได้ดูอ่ะนั่นไง mewtwo มาละ จะได้ดูความสามารถในการ heal butterfree นะครับ <laughs> ที่มันโคตรโกงนะ โอเคผมว่าเขาน่าจะหยุดแปะ ลัคกี้แล้วล่ะ อาจจะ mewtwo เขาไม่ขึ้นตอนแรกด้วยมั้ง พอตาหน้าเนี่ยผมก็หวดลัคกี้เขาคิดแล้วนะครับ โอเคเขาสลับนะครับไม่เป็นไรให้ง่ายๆเราก็แค่เอา butterfree ครับ ที่ผมบอกนะ butterfree มันใช้ หนึ่ง จี้ นะครับเดี๋ยวผมก็แปะจี้ butterfree เนี่ยแหละ โอเค butterfree ไปที่สองนะ แล้วก็ถอยเอาบานะขึ้นไปหวดครับเพราะว่าบานะเนี่ยไม่จำเป็นต้องหวดท่าสองนะท่าแรกคือลัคกี้เนี่ยก็ตายแล้วครับ แล้วเลือดเราเต็มอยู่แล้วด้วยยิ่งไม่ต้องเลย นี่ครับ butterfree สองใบนะโอ้โหอันนี้มัน ตานี้เราแบบครบ combo โคตรๆอะ heal ตาละเจ็ดสิบฟรีนะครับ เอาอะไรมาเอาลงก่อน อ่าเขาเอา mewtwo มานะครับ ก็ mewtwo เนี่ยเลือดร้อยห้าสิบ เราต้องหวดสองตาถึงจะตาย เซอร์ไนท์เขามาแล้วแปะจี้ฟรีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพื่อนๆเพราะว่าเราเนี่ย heal ตาละเจ็ดสิบนะครับ <laughs> heal ตาละเจ็ดสิบไม่รวมการ support นะ ต้องหวดมาแหละเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคเขาลงปิปปี้นะครับโอ้โหเนี่ยการ์ดเขาเยอะไงผมว่าเขาจั่วขึ้นมือยากเพราะว่าการ์ดเขาแบบมีโปเกมอนเยอะไปอ่ะ นี่ผมเห็นโปเกมอนสี่แบบแล้วนะ deck เขาเนี่ย โอเค heal ห้าสิบ โจมตีมาห้าสิบนะครับไม่ใช่ heal โอ้โหดูการ์ด heal ผมครบแล้วนะ เอริกะสองนะครับ potion อีกหนึ่งนะนี่ผมก็เอา butterfree heal เลยครับ ยี่สิบหน่วยนะครับแต่ว่าผม heal ทีเดียวนะตัวเดียวก็พอเพราะว่าบานาเนี่ยตีไปมันได้อีกสามสิบไง เออแค่นี้เลือดก็เต็มแล้ว เรียบร้อยครับถ้าเราเก็บ mewtwo ได้ก็คือจบนะ ผมว่าเขาน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าต่อให้หวดมาหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราก็ไม่ตายอยู่ดีนะครับ แล้วเราก็ตาหน้าเนี่ยฮิวกลับไปเลือด เต็มไหมเลือดเกือบเต็มอ่ะเออ โอเคมาละ สี่จี นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ damage ข้อดีของบานาเนี่ยก็คือเลือดมันเยอะเพื่อนๆ โอ้แปะมา สองจี นะครับ อ่าใส่การ์ดถอยด้วยเกียร์ถอย เดี๋ยวทำไมเอาเซอร์ไนท์มา อ๋อเซอร์ไนท์มันแทงได้สองทีนะ แต่มันก็ไม่ทันแล้วหรือเปล่า ผมว่าเอาคาโมริงิขึ้นหน้าอาจจะดีกว่านะ หวดได้ด้วย โอเคครับผมก็ทำบานะตัวที่สองทิ้งไว้นะ หวดไปเลย มันน่าจะจบแล้วล่ะรอบนี้ โอเคเขาแปะจี้นะครับ ซึ่ง แปะทำไมตอนนี้ <laughs> โอเคเขาน่าจะยอมแล้วล่ะมั้ง เนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้แล้วนะเราก็ที่เหลือก็แค่หวดๆนะครับ แล้วตาหน้า mewtwo ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเอาตัวอะไรขึ้นมาก็ตายหมดนะเพราะปนะเราตีหนึ่งร้อยนะครับเลือดเขาไม่มีตัวไหนถึงร้อยแล้ว เราได้มาสองแต้มแล้วด้วย โอเคเรียบร้อยครับศัตรูยอมนะ ก็มาครับเดี๋ยวไปดูตาสุดท้ายกันเลยครับของวันนี้ มาครับตาสุดท้ายครับ รอบนี้คนญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะเจอกับเด็กอะไรนะครับวันนี้ โอเค รอบนี้ได้เริ่มหลังนะครับ มา โอเครอบนี้เราได้ดาเนะสามล่างเลยนะครับแต่ไม่มีดาเนะสองใบนะผมก็ต้องเอาดาเนะลุยหน้าเลยนะครับโห เดี๋ยวเขาฟิเซอร์เลยครับ ได้ไหมได้อยู่นะ ข้อเสียฟิเซอร์เนี่ยก็คือโจมตีเขาไม่หนักมากครับการ์ด skill ที่แรงที่สุดเนี่ยก็แค่แปดสิบหน่วยนะ แต่ว่ามันตีไปแนวหลังได้ไง โอเคมีสตาร์มี่ด้วยนะครับ ฮิโตเดแมนดิยังไม่โว ก็มาเดี๋ยวผมก็แปะจี้ก่อนเลย เราได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าการ์ดเขาเนี่ยต้องใช้สองจี้นะครับนั่นหมายความว่าเราจะได้ตีก่อนนะ โอเค ที่ผมกลัวเนี่ยคือเอาจริงสตาร์มี่เพื่อนๆเพราะสตาร์มี่มันเป็น deck เร็วนะครับแล้วประเด็นคือสตาร์มี่ข้อดีของมันก็คือเวลาถอย retreat เนี่ยโหมาแล้ว มันไม่ต้องเสียจี้นะครับมันถอยได้เลยนะเดี่ยว โอ้โหเขาเขาฟูไปไหม <laughs> เขาฟูไปไหม เหมือนเขาจะบิวฟิเซอร์ก่อนนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมหวดไปเลย เพราะยังไง โอเคก็เดี๋ยวผมโบทิ้งไว้เลยครับ เดี๋ยวนะนี่คือเขาหมด deck แล้วมั้งโปเกมอนเขา <laughs> โปเกมอนเขาขึ้นมือมาครบแล้วนะ ต้องบอกว่าโชคดีนะเขายังไม่มีคาซึมิในมือนะครับโอ้โหถ้ามีด้วยเนี่ยน่าจะปวดหัวเลย โอเค จี สอง นะครับ โจมตีโซ ก็เดี๋ยวผมต้องอ่าเคราปี้เรามาแล้ว ลงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราโวบานะเลยครับ แปะจี้นะครับ โวไปเลย นี่แหละเราจะเริ่มยืนได้แล้วเพื่อนๆเพราะว่าบานะเนี่ยเลือดเยอะนะดูดิ ยังเหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเขาต้องตีอีกสองรอบถึงจะตาย เราก็หวดไปก่อน แล้วก็ตาหน้าเนี่ยฟิเซอร์เขาน่าจะขิดแน่นอน ที่สำคัญในมือเราเนี่ยมีฮิลแล้วด้วยนะมีทั้งเอลิกะนะครับแล้วก็พอชั่นเลย ฮิลฉุกเฉินเราก็คือแบบ เด้งเจ็ดสิบหน่วยได้เลยอ่ะเออ แล้วด้านหลังเขาก็ยังไม่มีแปะจี้ตัวไหนนะเพราะฉะนั้น ก็ไม่น่าสับสตาร์มี่มาหวดได้ครับ โอเคแปะฟิเซอร์นะครับ อ้าวเขาสลับตัวเว้ย น้องหนอนผมขิดแน่นอน ไม่เป็นไร ถือว่าแลกกับฟิเซอร์แล้วกัน แคทาปี้ผมหนึ่งแต้มนะครับแต่ว่าฟิเซอร์เขาเนี่ยสองแต้มนะยังไงเราก็คุ้มอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือเขาเล่นเด็ก อี เอ็กซ์ ไง <laughs> โปเกมอนมันเป็น อี เอ็กซ์ หมดเลยนะครับไม่มีแบบตัวเด็กๆให้ให้ลากมาหวดได้อะ เออแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ครับ ไปเลยแล้วก็ heal ครับตี heal Giant Bloom เรียบร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเลือด เด็กเราอย่างที่ผมบอกนะคือถ้าโวบานะได้เนี่ย บอกเลยว่าแบบศัตรูปวดหัวเพื่อนๆถ้า damage ไม่พอเก็บเนี่ย มันจะตีฮิวตีฮิวนะครับไม่ตายสักทีนะ แต่รอบนี้แคทปี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ย เพราะกว่าจะโวเป็น butterfree เนี่ยมันต้องแบบสาม turn ไง โอเค ก็ลงจี้ทิ้งไว้ครับทำอะไรไม่ได้นะ แปะไว้เผื่อเวลา retreat ก็จะได้ retreat ได้นะ อ่ะเลือดเต็มครับ แล้วดูดิคือสตาร์มี่เขาตีแค่เก้าสิบอ่ะเพื่อนๆ เอาจริงมันแพ้ทางอยู่นะ ถ้าเราแบบโวได้ทันอ่ะ มาแล้วคาซึมินะครับ บอกเลยตอนนี้ไม่ช่วย <laughs> ผมให้สามเม็ดก็ไม่ช่วยนะโอ้โหไม่ได้อีก อ่าเขาแปะตัวข้างหลังครบนะครับเขาก็สลับเลยเพราะว่าสตาร์มี่อย่างที่บอกนะ retreat เขาไม่เสีย energy นะครับ ข้อดีเลย วนมาเก้าสิบ ต้องบอกว่าเราเอาเอาอะไรมาตายก่อนนะจริงๆ damage ทั้งสองตัวเขาเนี่ยคือมันแบบแปดสิบกับเก้าสิบอ่ะเพื่อนๆแล้ววานะมัน max เลือดร้อยเก้าสิบอ่ะ เขาต้องตีสามทีนะครับวานะถึงจะตายอ่ะ แบบวานะต้องไม่ฮิวด้วยนะ ดูดิเนี่ยอ่ะผมฮิวครับหนึ่งใบ ห้าสิบนะครับแล้วก็ตี ฮิว อีกสามสิบโอ้โหดูเลือดเกือบเต็ม เรียบร้อยน่าจะจบแล้วล่ะเขาทำอะไรไม่ได้ละ นี่เขาฮึด โค้งสุดท้ายครับคาซึมิ <laughs> โอเค อันนี้คือปกติของคาซึมินะเพื่อนๆเรียบร้อยศัตรูยอมครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ deck บานะ butterfree นะ ก็วันนี้เล่นทั้งหมดสามไฟนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะพอเห็นแนวทาง deck ได้แล้วนะโอเคครับก็สำหรับ deck super heal วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มี butterfree กับบานาอยู่ก็ลองเอาไปจัดเล่นกันดูได้นะแต่ถ้าใครที่เล่นแล้วรู้สึกไม่เข้ามือเพื่อนๆก็สามารถปรับการ์ดตามความเหมาะสมได้เลยนะครับเพราะผมเชื่อว่า deck list เนี่ยมันไม่มี deck ไหนที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะเราจะต้องปรับต้องจัดให้เข้ากับมือเราที่สุดนะครับน่าจะดีกว่านะสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากนะครับถ้าชอบยังไงหรือว่ามีความคิดเห็นข้อแนะนำเขียนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。